<laughs> เล่นใหญ่ชิบหายแต่ว่ารอบนี้ครับท่านผู้ชมในคลิปของเราที่จะมาดูกันในวันนี้เราจะมาแก้แค้นแพ็ค Winter อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ทุกคนบอกว่าแม่ง พี่ไม่ไหวเลยเกลือชิบหายผมเปิดให้ท่านผู้ชมไป 3-4 คนก็เกลือมีรอดแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเป็นอีกหนึ่งคนที่รอดชีวิตต่ำๆก็ 100M มา สวัสดีนะท่านผู้ชมนะฮะเราจะเปิดแพ็คนี้ด้วยกันเนี่ย ทั้งหมด6แพ็คนะ6แพ็คแล้วเราก็จะไปเปิดแพ็คนี้3แพ็ค บอกเลยว่า ยังไงก็ ไม่มีทางที่จะเกลืออีกแล้ว เราจะเป็น คนเดียวที่ 15,000 FC Point 100M หลังๆเนี่ย 50M ก็หรูแล้วสำหรับแพ็คนี้ บอกได้คำเดียวว่าจะต้องเป็นผมเท่านั้น อย่าลืมเตือนนะท่านผู้ชมใน stream อย่าลืมเตือน <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วชิบหาย อย่าลืมเตือน ขออย่างเดียวคือ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ6ครั้งเท่านั้นคลิปนี้ ไป โอ้โหไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะตัวแรกเอาไปก่อนทองทอง ไป ทองมาเลย ทอง เยอรมันว่า CM ว่า ใครอะทีมอะไร ฮะ85เปิดมาก็ชิบหายแล้ว เฮ้ยมีอาราโคมา1.5 ล้านไอ้1.9 ล้านโอเค2 ล้าน ปลอบใจตัวเองอะ เฮ้ยจานบอกให้มาเปิดตรงนี้ ไม่มี limited offer ไม่มีอะไรเลยครับผม นี่ได้คอมเมนต์ กดอีกทีครั้งที่2ไป ไป ทอง มาแล้วขอไม่ใช่ตัวฮีโร่อังกฤษฮีโร่ชัวร์ RW โอ้โห เฮ้ย91มาแล้วโจโคตัวนี้ที่จันแบงค์อยากได้โจโคตำนานแมนยู เฮ้ย 10M แล้ว โอ้ 10M แล้ว
ตัวร้ายอะ
10M แล้วเอา 10M แล้วท่านผู้ชม ไปต่อ ไปต่อ
อุซึมากิโบรุโตนะ
ไปต่อไม่ต้องลุ้นอะไรกันเยอะไปต่อ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหนี่ถ้า W นะมึง โอ้มีโซบอลไลมาด้วย82ไม่ได้วะอันนี้แพ็คนี้ไม่ได้เลยแพ็คนี้ไม่ได้เลย แพ็คนี้ไม่ได้เลย 11M ตอนนี้ยังอยู่ที่ 11M นะ ขอลำหน่อยวะ200,000แล้วกัน ไป ทอง เขียว ฝรั่งเศส ST ปารีสเอ็มบัปเป้ปะเนี่ยโอ้โหเอ็มบัปเป้แต่ตัวทองไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ย 30M รอดแล้วกูบอกเลยคลิปนี้รอดแล้ว รอดแล้ว มาเว้ย40ไป ผมบอกแล้ว คลิปนี้แหละคือคลิปอยู่รอดคลิปอยู่รอด ไป ทอง เฮ้ยอยู่ฟ้าโปรตุเกส เจ้าเหรอ ลาฟาไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเกลือจัดอันนี้ M1 ครับมีเมดิเตามา อีกแพ็คเดียวแพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมมันออกอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยวะ มันออกมั่วซั่วมาก แพ็คสุดท้าย ก่อนที่จะไป 3,000 กันท่านผู้ชม ไป โอ้โหไม่ทองวะ RW โอ้โหมันเอ้ยตัวเดิมเลย โอ้โหถ้า RW นะมึง มันไม่ RW อ่ะท่านผู้ชม เชื่อมั่นในศรัทธาเว้ย ว่าตรงนี้แหละคือของจริงท่านผู้ชม ของจริงอย่างแน่แท้
เดี๋ยวมันก็มา W แล้วมันก็จะมาเบนฟิก้า
ไป มาเชไม่เห็นมาสักตัวใครบอกมาเห็นปะจันโบ๊ทผมบอกแล้วมันไม่ได้มาง่ายๆนะต่ำๆ 100M ตัวนี้ นะโม โอมเทพสามตาเรามาดนใจโอมเทพสามตาเรามาดนใจรวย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 แปะแปะรวยรวยรวยของจริง คาถานี้ทองไม่ทอง เยอรมันวะ LM วะใครวะ อเดยามี่91เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ91นะกี่ M เฮ้ยมัชเชมาอีกตัวอเดยามี่ 6M บวกนี่อีก 7M โอเค รวยเลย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 รวย ของจริง ของจริงเรานับไหมมัชเชลาโน่นี่เรานับไหมเรานับถือว่าเป็น 20M ไหมอันนี้เรานับไหม ถ้าเรานับตอนนี้เราไป 70M แล้วนะ 80M แล้วนะ ถ้าเรานับอะ เรานับไหมอ่ะนับถือว่านับ ถือว่านับ ของจริง ตัวต่อไปเนี่ยมุลเลอร์
นับเจ็ด
ไม่เอา
โทมัสด้วยการ์ดทองอะนะ
เราอยากได้เจ้ากันเซโล เจ้ากันเซโลมันต้องมา ไป ลำเลยของจริงเนี่ยกูลำจริงเลย มา เอาแล้วทองอาเจนโอ้โหไม่ค่อยดีอะทองอาเจน เวลอนนี่ ทองอาเจนคือไม่ดี คือจบเลย โอ้ย มัดเชต้องนับดิมันทำกำไรได้นะ ทำไมเราไม่นับอ่ะมัดเชไม่นับหรอ โอ้ 2M โอ้ยอย่างเกลือชัด แพ็กสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม คงที่จะต้อง ถึงเวลาแล้ว ของขวัญปีใหม่ จาก EA Sport FC Mobile ต่อสายด่วน ปั๊บ มันอาจจะต้องยกหูกันแล้วอาจจะต้องยกหู อาจจะต้องยกหูนะเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวผมโทรในนี่เลย โทรในเฟซเลยให้ทุกท่านได้ยินผมคุยเลยจริงๆให้ทุกท่านได้ยินผมคุยเลยว่าผมคุยกับ EA จริงไหม นั่นเอง ผมโทรเลยผมโทรเลย ผมโทรเลยเอาจริง ผมโทรเลยผมโทรเลยวันนี้ผมโทรให้ท่านผู้ชมดูเลยนี่ยังไม่เคยมีใครที่ไหน ยังไม่เคยมีใครที่ไหนได้ยินเสียงทีมงาน EA โทรเลย โทรเลย ไม่รู้รับเปล่านะ ฮัลโหล นอนหรือเปล่า
ยังไม่ได้นอนครับ
เฮ้ยเสียงเป็นอะไรเป็นหวัดเหรอทำไมช่วงนี้อากาศเป็นยังไง
ทำงานเยอะอากาศหนาว
อ๋อ อากาศหนาว แต่ว่าปีใหม่เป็นยังไงบ้างอะถามสุขภาพก่อนเป็นไงปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เสียงหลงเสียงหลงด้วยเสียงหลงด้วย ไปเที่ยวต่างประเทศมาอย่างตอนช่วงเขาดาวนี่เราไปเขาดาวที่ไหน
เนเธอร์แลนด์
อ๋อไปเนเธอร์แลนด์ เป็นไงเป็นบรรยากาศดีไหมเนเธอร์แลนด์
อากาศหนาว
หนาว อากาศหนาว ผมถามคำเดียวตอนนี้คุณอยู่หน้าคอมหรือเปล่า
ผมอยู่หน้าคอม
อยู่หน้าคอมนะ ผมเหลือคลิกสุดท้ายอ่ะ 3,000 FC point ขอแบบ90บวกได้ไหมคุณทำให้ได้ไหม
ทำได้อยู่แล้ว
เออทำได้อยู่แล้วแต่รอบหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าเกลือเกลือ เขาเกลือกันเยอะมากนะแต่ว่าเราจะไม่เกลือใช่ไหมผมจะไม่เกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ได้งั้นเดี๋ยว คุณอันงี้คุณเป็นคนนับดีกว่า คุณเป็นคนนับคุณชื่ออะไรนะบอกคนดูหน่อยดิคุณเป็นทีมงาน EA คุณชื่ออะไร
ชื่อแอดหวาน
แอนหวาน คุณชื่อแอนหวานเหรอ คุณพูดภาษาไทยชัดนะคุณเคยมาอยู่เมืองไทยได้ไหมคุณเคยมาอยู่เมืองไทยไหม
ใช่ชื่อเล่น เคย
ลงเครื่องบินมานี่คุณทักทายคนอื่นว่าไง4 คำ
อาริกาโตโอเซมัส
<laughs> นั่นญี่ปุ่นไอ้เหี้ย ภาษาไทยลงเครื่องมาเป็นไงทักทายคนดูว่าไง
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ <laughs> โอเค ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมแล้วคุณนับมาได้เลยเดี๋ยวผมกด
1 ถึง 10
<laughs> มึงนับ มึงนับเร็วเกินแอนหวานมึงนับเร็วเกินเอานับช้าๆดิแบบนับถอยหลัง3 4 2 1อะไรแบบตอนเป่าไอเนี่ยแบบเขาดาวอะไรอย่างเงี้ย
3
โอเค
2
<laughs> สองอะไรสองอะไรเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวตัวมันเคลื่อนเดี๋ยวตัวมันเคลื่อนเดี๋ยวตัวมันเคลื่อน เอา3 2 1เลยเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวตัวมันเคลื่อนเอาดีเอาสัก90บวกนะ
แน่เลย
โอเคพร้อม
3 2
โอเค
1
ไป แล้วรอหน้าแพ็ครอหน้าแพ็คนับเท่าไหร่
นับหนึ่ง
<laughs> นับหนึ่ง
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยจะหลุดกินน้ำกันไหม กินน้ำกันไหม กินน้ำกันไหม ตัวนี้ OVR เท่าไหร่ OVR เท่าไหร่ตัวเนี้ย
90
90บวก90บวกนะ ถ้าได้90บวกคุณอยากกินอะไรผมจะส่งไปให้เป็น
90 บาท
ของขวัญปีใหม่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ไม่เอาขนมจีบแล้วเอาไปข้าวมันไก่
ใช่
โอเคงั้นนับถอยหลังมาเลย
หนึ่ง
หนึ่งเฮียอะไรหนึ่งเองเหรอสามไปไหนอ่ะมึงนับหนึ่งเลยเหรอ มึงเอาสามสิ เอาไว้
สอง หนึ่ง
ไป
โอ้สิมา
ทอง โปรตุเกส RW ฟิโก้ ฟิโก้ตัวไหนเนี่ย เฮ้ย92ฟิโก้92ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่มาเย้ ขอบคุณครับแค่นี้แหละวันนี้แหละ โห เฮ้ยไอ EA คนนี้ใช้ได้เลยว่ะไอลิฟ เฮ้ย ไอแอนหวานตัวนี้ใช้ได้เลยลิฟ
ใช่พี่ผมไปเข้าน้ำมาดู stream อยู่
จริงนะมันโอ้โห โคตรใช่เลยว่า 30M วันนี้ 100M บวกมีโกเบลอีก 3M ข้างในนี้มีเงินอีก 1.5 วันนี้ทะลุโลกเย้
เย้
กดไลค์กดแชร์ด้วยแค่นั้นฝากไว้